ต้องน่าสนใจตอนนี้คือการที่ทักษิณไม่รับสายเศรษฐา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะทุกทีโอ้โห พะเนาพะนอยกมือไหว้ไปสักการะ การเมืองจับตามองให้ดีฮะเศรษฐาอาจจะถูกตัดหางปล่อยวัดแล้วก็ได้เพราะตอนนี้สถานการณ์ของเศรษฐาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐาทวีสินฮะซึ่งปรากฏว่าในช่วงวันเกิดที่ผ่านมาของทักษิณชินวัตร ปรากฏว่าทักษิณไม่ยอมรับสายของเศรษฐาทวีสินก่อนหน้านั้นก็บอกว่าไม่ห่วงในคดีของเศรษฐา
วันที่ 14 นี้ศาลจะพิจารณาเรื่องของนายกแล้วอะ
ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นข้อกังวล เพราะว่านายกก็ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ตรงไปตรงมา ไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อน ก็เชื่อว่าน่าจะ ตอบชี้แจงได้หมดนะครับ
ได้มีการวางแผนเรื่อง
ไม่ครับไม่ครับไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรต้องกังวล นะครับ เราก็คิดว่า สิ่งที่นายกทำไปก็ด้วยความ ตรงไปตรงมา
จำเป็นต้องวางแผนสำรองอะไรไหมคะ
ไม่มีอะไร ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลย ผมก็เป็นนายกไม่ได้แล้ว
ไหมคะ
ไม่ได้เลยครับมีภารกิจเต็มที่เลยครับเต็มวันเลยครับวันนี้ครับ มีประชุมหลายอัน มีเรื่องเข้าครม.แล้วก็ตอน 4 โมงกว่าต้องเข้าผู้มหาชวังมีรายการเรื่องของพระไทยของพระองค์ท่านครับ
ส่งดอกไม้หรือว่าโทร
ส่งดอกไม้ไปเรียบร้อยแล้วครับครับเดี๋ยวคงโทรไปหาครับเมื่อกี้โทรไปตอนเช้าท่านทำบุญอยู่ยังไม่ได้รับ เดี๋ยวจะลองโทรอีก
สัญญาณเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล ผมเองก็ ต้องว่ากันตรงๆว่า
ค่ะ
รอดยาก
อืม
ส่วนกรณีของเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดถ้าณขนาดนี้ที่ได้ยินคือไม่รอด
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยนะครับ ก็คิดจะเอาคดีเศรษฐาขึ้นมาก่อน
ค่ะ
แต่การแถลงท่วงทำนองของพรรคก้าวไกลแมตช์ล่าสุด
ค่ะ
นะครับก็แซงกลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าระยะเวลา
อืม
ห่างกันเพียงแค่1 สัปดาห์
สัปดาห์หนึ่งค่ะ
เพราะนี่นะครับ ผลลัพธ์ถัดจากนั้นไปเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า เขา จะไปก่อนวันที่14ไหม
หมายถึงว่าลาออกเอง
ถูกต้องนะครับหรือว่ารอวันที่
ค่ะ
14แต่ว่าเมื่อคำวินิจฉัยออกมาทีนี้มันจะผูกพันกับทุกองค์กรถัดจากนั้นไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น คือระดับเศรษฐาทวีสินเนี่ย คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ก็ย่อมที่จะพอคาดการอนุมานได้ว่า รอดไม่รอดเหมือนเราขึ้นไปฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติ
อืม ค่ะ
ถูกขังไม่ไปใช้สิทธิ์ ผมก็เชื่อ 100% อยู่แล้ว ว่าอย่างไรไม่รอดแต่ก็ไปฟัง
อื
นะ
กูบอกตรงๆนะกูโคตรเกลียดเลยนะอีพวกรัฐบาลที่มันออกมาเพราะเวลานักข่าวถามหรือว่าตัวแทนประชาชนภาคนั้นภาคนี้เขาถามอะไรและให้มึงมานั่งตอบเนี่ยมึงชอบอ้างนโยบายนโยบายกูอยากจะบอกว่าตอนที่มึงหาเสียงมึงก็ให้ยื่นนโยบายให้พวกกูนี่แหละแล้วมึงทำเหี้ยอะไรได้มั่งน้ำไฟไม่เดือดร้อนรถฟรีจนกินมีกินมีใช้มึงเหี้ยมึงเคยเดินไปดูตลาดไหมมีกินมีใช้มึงเดินอยู่ในห้างโน่นมึงเดินอยู่ต่างประเทศโน่นมึงจะรู้ได้ไงว่าคนไทยเป็นยังไงมีกินมีใช้ตรงไหน ชิบหายชอบอ้างนโยบายทำไม่ได้อย่างนั้นเป็นนโยบายเป็นเงื่อนไขเป็นนู่นเนี่ยแล้วมึงรู้ว่ามึงทำไม่ได้แล้วมึงหาเสียงมาทำฮะ แม่กูฟังเลยพวกที่ออกมาก่อนอื่นเลยอ่ะต้องเป็นนโยบายนะคะก่อนอื่นเราต้องพูดถึงนโยบายนะครับมันเป็นเงื่อนไขนะคะนะครับ ฝากถึงผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ มึงมองเห็นประชาชนมั่ง มึงจะทำอะไรมึงคิดว่าแค่ในกลุ่มในก้อนของมึงที่มีอำนาจเข้าไปอ่ะแล้วมึงไปจัดการจัดนู่นจัดนี่ทำนั่นทำนี่เพื่อผลประโยชน์ของพวกมึงมึงไม่ต้องมาอ้างว่าทำอะไรเพื่อประชาชนเลิกพูดว่าทำเพื่อประชาชนสักทีเลิกคุย เลิก เลยนะกูขอร้องนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ต้องพูดว่าทำอะไรเพื่อประชาชนทุกวันนี้ประชาชนไม่ได้โง่ถ้าทำเพื่อประชาชนน่ะมึงดูไหมที่เขาออกมาประท้วงกันเนี่ยเขาบอกว่าไง ฮะ รัฐวิสาหกิจออกมาประท้วงเรื่องค่าไฟปกป้องประชาชน มึง ประชาชนต้องมานั่งจ่ายภาษีเนี่ยค่าอะไร FT ค่านู่นค่านี่ค่านั่นน่ะ ตอนนี้เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนแบบว่าโลกมันกว้าง นะประชาชนไม่ได้โง่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะไอ้เรื่องปุ๋ยเรื่องเปยไอ้เรื่องอะไรต่ออะไร สรรหากันออกมา ผลประโยชน์อยู่ที่ใคร นะ กูฝากถึงผู้มีอำนาจเลย ฝากเลย คิดพิจารณามั่งถ้าจะทำเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะ ประชาชนนี่มันจะจนแย่จะตายอยู่แล้วเนี่ยแน่จริงทำค่าไฟให้เหลือ4 บาทเดทำได้ไหม กู้จัง กู้ไปไหนกู้ไปทำอะไร นี่แอปมาใหม่ใช้เงินเท่าไหร่ใช้งบเท่าไหร่
ทักษิณชินวัตรเคยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไม่ห่วงคดีของเศรษฐา แต่พอถึงวันเกิดขึ้นมาทุกทีเนี่ยทักษิณก็จะให้เศรษฐาเข้าไปร่วมวันเกิด คราวนี้ไม่ให้เศรษฐาเข้าไปร่วมวันเกิด นะครับทักษิณก็ไม่รับตำแหน่ง เศรษฐาก็บอกว่าโทรไปก็ไม่ยอมรับ นะครับทำให้ตอนนี้สถานการณ์ทางการเมือง นะครับก็ถูกมองนะครับว่าเศรษฐา กำลังถูกทักษิณตัดหางปล่อยวัดหรือเปล่าเพราะตอนนี้ทักษิณเริ่มทำการเจรจากับทางฝั่งอนุทินชาญวีรกุลและก็นายทุนของพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว ตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับและก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ทุกฝ่ายต่างทราบกันดีทักษิณก็ชิงตั้งรัฐบาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับการชิงตั้งรัฐบาลใหม่ก็มีการ ไปพบนะฮะเจอกับเสี่ยหนูนะครับไปเจอกับนายทุนพลังงานนะครับซึ่งเป็นนายทุนสำคัญ นะครับของทางฝั่ง พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหากับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแต่ก็เป็นนายทุนคนสำคัญของพรรคแหละ นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะนายทุนพลังงานเนี่ยก็ปรากฏว่า จนถึงวันนี้ พรรครวมไทยสร้างชาติไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาพลังงานได้ทั้งที่คุณพีรพันธ์เนี่ย เป็นคนที่เรียกว่าเป็นหัวหน้าพรรคเป็นรัฐมนตรีพลังงานแต่ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาพลังงานได้ นะครับก็เพราะว่านายทุนพลังงานเนี่ย นะฮะก็เป็นนายทุนพรรคนะฮะนั่นคือสิ่งที่พวกเราควรต้องรู้นะผมถึงบอกว่าเนี่ยปีมาแล้วเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลย นะครับแล้วก็เป็นอย่างที่ผมเรียนตลอดจะลดราคาชั่วคราวจากนั้นก็จะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกตอนนี้ก็ได้ตึงตึงคือสร้างหนี้สร้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฟฟ้าก็สร้างหนี้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณ นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเจรจาพรรคใหม่กันละเจรจารัฐบาลใหม่กันละ นะครับคราวนี้เขาจะเอาอุ๊งอิ๊งลูกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรี เขาจะให้อนุทินเป็นเหรอนะครับส่วนอนุทินเองก็บอกว่าไม่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีละนะครับไม่คิดว่าจะเป็นแข่งเป็นนายกรัฐมนตรียังไงก็ต้องอยู่ที่ทักษิณอยู่ที่เพื่อไทยเป็นหลักนะครับและล่าสุดก็บอกว่าไม่คิดแข่งขันกับเศรษฐานะในการชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถ้าเศรษฐาพ้นจากตำแหน่ง ในฝั่งกระแสข่าวทางพรรคเพื่อไทยก็บอกโอ้ย นะครับเศรษฐาชนะแน่นอน5-4นะครับในขณะที่โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าพูดไปตามกฎหมายโอกาสรอดน้อยมาก นะครับ แต่ประเด็นที่ต้องน่าสนใจตอนนี้คือการที่ทักษิณไม่รับสายเศรษฐา ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะทุกทีโอ้โห พะเนาพะนอยกมือไหว้ไปสักการะ นะครับแต่คราวนี้ไม่รับสายเศรษฐาละ นะฮะเหมือนกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง การเมืองจับตามองให้ดีฮะเศรษฐาอาจจะถูกตัดหางปล่อยวัดแล้วก็ได้เพราะตอนนี้สถานการณ์ของเศรษฐาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือนมอดมวย หมดสิ้น สกุลไทย
รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น มัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อ ยิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน